สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามารู้จักกับบอสในเกม Cuphead ที่มีชื่อว่า Sallay Stageplay Sally เป็นมนุษย์เพศหญิง มีรูปร่างผอมเพรียว สวมเสื้อสีเขียวน้ำทะเล ถือร่ม มีจมูกยาวปานกลาง ทาลิปสติกสีแดง และมีผมสีบลอนด์ซีดหยิกเป็นลอน แซลลี่เป็นนักแสดงละครเวที เธอชื่นชอบการมีชื่อเสียง ดูเหมือนเธอจะจริงจังกับการแสดงมาก จนทำให้การต่อสู้ของเธอเป็นส่วนหนึ่งของบทละคร ในเกมนี้ผู้เล่นจะต้องสู้กับเธอทั้งหมด 4 ด่าน ในด่านแรกแซลลี่จะมีการโจมตีทั้งหมด 4 แบบ แบบแรกแซลลี่จะใช้ร่มกลืนตัวเธอเอง แล้วเธอจะตกจากข้างบนมาทับผู้เล่น แบบที่ 2 เธอจะส่งจูบออกมาเป็นรูปหัวใจ จะมีการเคลื่อนไหวแบบคลื่น แต่ผู้เล่นสามารถตบมันได้ แบบที่ 3 เธอจะกระโดดหมุนตัวบนอากาศและปล่อยพัดใส่ผู้เล่น แบบที่ 4 เธอจะกระโดดหมุนตัวแนวเฉียงใส่ผู้เล่น เมื่อเธอได้รับความเสียหายมากพอ เธอจะใช้ร่มกลืนตัวเธอและไปโผล่หลังฉาก ด่านที่ 2 ฉากข้างหลังจะเปลี่ยนไปเป็นบ้านของแซลลี่ หลังจากม่านเปิดแซลลี่จะปรากฏตัวพร้อมกับชี้ไปที่ผู้เล่น ในด่านนี้เธอจะมีการโจมตีทั้งหมด 3 แบบ แบบแรกเธอจะกระโดดหมุนตัวบนอากาศและปล่อยพัดใส่ผู้เล่น แบบที่ 2 เธอจะกระโดดหมุนตัวแนวเฉียงใส่ผู้เล่น แบบที่ 3 เธอจะปล่อยหนูออกมาจากร่มฝั่งละ 2 ตัว โดยหนูจะไต่ขึ้นข้างบนฉากแล้วตกลงมาใส่ผู้เล่น ระหว่างที่ผู้เล่นกำลังต่อสู้จะต้องระวังขวดนมเด็กที่โยนลงมาจากหน้าต่างด้วย เมื่อสร้างความเสียหายมากพอแซลลี่จะอยู่ในชุดนางฟ้าและถูกพาขึ้นไปข้างบน ด่านที่ 3 ผู้เล่นจะได้เจอกับเธอในรูปแบบเทพธิดา ซึ่งทำมาจากกระดาษแข็ง และมีคนควบคุมจากด้านบน เธอจะมีการโจมตีแบบใหม่ 3 แบบ โดยจะมีป้ายกระดาษข้างตัวเธอบอกว่าจะโจมตีแบบไหน แบบที่ 1 Meteor อุกกาบาตกระดาษแข็งจะตกลงมาจากด้านบน ซึ่งผู้เล่นสามารถทำลายเพื่อเผยให้เห็นดาวสีชมพูและสามารถตบไปที่ดาวได้ แบบที่2 Big Wave คลื่นกระดาษแข็งที่มีคนถือจะเดินตรงมาที่ผู้เล่น ผู้เล่นจะต้องพุ่งตัวหลบด้วยการตบดาวของ Meteor หรือใช้ skill ติดตัว Smoke แบบที่2 Lightning จะมีสายฟ้าที่ทำจากกระดาษแข็งลงมาใส่ผู้เล่น 2-4 ลูก เมื่อสร้างความเสียหายมากพอเธอจะถูกดึงขึ้นไป แบบที่ 4 เธอจะปรากฏตัวในชุดนางฟ้าที่ห้อยตัวอยู่ข้างบนฉาก เธอจะไม่โจมตีผู้เล่น แต่จะมีร่มจากด่านแรกมาหมุนอยู่บนพื้นเหมือนลูกข่างคอยปั่นตัวผู้เล่น และมีดอกกุหลาบที่โยนมาจากผู้ชมหล่นลงมาสร้างความเสียหายใส่ผู้เล่นได้ แต่บางอันก็เป็นสีชมพูทำให้ผู้เล่นสามารถตบได้ ผู้เล่นสามารถสังเกตได้ว่ามีดอกกุหลาบโยนขึ้นมาหรือไม่ตรงเงาฉากของผู้ชม ด่านลับหากผู้เล่นเหยียบไปที่เทวดาเด็กทั้งสองจะทำให้โคมแขวนในฉากหล่นทับสามีของแซลลี่ วิธีที่จะขึ้นไปเหยียบมีอยู่ 2 วิธี วิธีแรกให้ผู้เล่นตบไปที่หัวใจที่ออกมาจากจูบของเธอ มันจะทำให้ผู้เล่นเด้งขึ้นข้างบน วิธีที่ 2 ใช้ skill ติดตัว Whetstone หากผู้เล่นทำอย่างนี้จะทำให้ข้ามด่านหนึ่งอย่างสมบูรณ์ ในด่านที่ 2 ฉากข้างหลังจะเปลี่ยนจากบ้านเป็นสำนักชีเซนติโมทีและเปลี่ยนจากเด็กโยนขวดนมเป็นแม่ชีโยนไม้บรรทัดแทน ในด่านที่ 3 จะเพิ่มสามีของเธอมาในร่างเทพ โดยสามีของเธอจะเรียกการโจมตีให้เด็กทารกเพศชายผลักลูกไฟกระดาษแข็งใส่ผู้เล่น ส่วนการโจมตีของแซลลี่ยังเหมือนเดิม